สวัสดีเพื่อนๆนะฮะวันนี้ผมมี indicator อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะมาช่วยคัดกรองแนวรับแนวต้านให้กับพวกเรานะครับ indicator ตัวนี้ชื่อว่า Zigzag นะครับ Zigzag มีประโยชน์ในการช่วยคัดกรองแนวย่อยๆให้กับพวกเรานะครับถ้าเราใช้ Zigzag เราจะเห็นแนวรับแนวต้านได้ชัดเจนมากขึ้น เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะมาสอนการใช้งาน indicator ที่ชื่อว่า Zigzag ตั้งแต่ 0 จนถึงเข้าออเดอร์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูว่า Zigzag กับการคัดกรองแนวรับแนวต้านเป็นยังไง ไปดูได้เลยครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตัวกลมเทรดเดอร์ช่องที่ผมจะรวบรวมเทคนิคต่างๆในการเทรดมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีโปรแกรมเทรดของ IQ Option นะครับ IQ Option โปรแกรมเทรดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปหรือเพื่อนๆเข้าไปที่โพสต์ปักหมุดด้านบนสุดในคอมเมนต์นะครับก็จะมีลิงก์ในการลงทะเบียน ส่วนการลงทะเบียนก็ง่ายๆแค่ใช้อีเมลในการลงทะเบียนสำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนผ่านมือถือนะครับพอกดลิงก์เข้าไปนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการตั้งค่า Zigzag นะครับก่อนอื่นให้พวกเรามาปรับตรงนี้ก่อนนะปรับเป็นแท่งเทียนก่อนนะครับเมื่อเราได้เป็นแท่งเทียนเรียบร้อยแล้วจากนั้นให้พวกเรามาปรับช่วงเวลาของแท่งเทียนนะให้มาปรับเป็นแท่ง1นาทีแล้วก็ปรับขนาดอัตโนมัติออกด้วยนะฮะเวลาย่อหรือเวลาขยายเนี่ยแท่งเทียนเขาจะได้อยู่ที่เดิมนะครับเมื่อเราได้รูปร่างลักษณะของแท่งเทียน1นาทีแบบนี้แล้วต่อไปก็เป็นการตั้งค่า Zigzag ให้พวกเราเข้ามาที่ตัวชี้วัดตรงนี้นะครับจากนั้นกดเข้าไปแล้วพวกเราก็หาคำว่า Zigzag นะครับถ้าพวกเราไม่อยากหาก็พิมพ์ตรงนี้นะเมื่อพวกเราพิมพ์หาก็จะขึ้นมาเป็น Zigzag กดเข้าไปได้เลยจากนั้นก็ตั้งค่าตามพื้นฐานเลยการแสดงผลสีแล้วแต่พวกเราเลยจากนั้นก็เลือกใช้นะครับเราก็จะได้เส้นของ Zigzag มาแบบนี้แล้วนะฮะ indicator ตัวนี้ตั้งค่าง่ายมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าออเดอร์แล้วก็วิธีการหาแนวรับแนวต้านกันนะครับสำหรับวิธีการหาแนวรับแนวต้านด้วยเส้น Zigzag นะครับให้พวกเราดูแบบนี้นะครับผมจะดู เส้นซิกแซกที่ทำยอดแบบนี้ แบบนี้ผมจะเรียกว่าสามเหลี่ยมคว่ำเป็นยอดของสามเหลี่ยม เราจะหาสามเหลี่ยมคว่ำที่เป็น 2 ยอดแบบนี้ เมื่อเราได้ยอดที่เป็นสามเหลี่ยมคว่ำที่แนวรับแบบนี้แล้ว แสดงว่าตรงนี้เป็นจุดกลับตัวมีแรงซื้อ เราก็จะตีแนวรับ แบบนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูที่แนวต้านกันหน่อยดีกว่า ที่แนวต้านก็เหมือนกันนะครับ เป็นยอดของสามเหลี่ยมแบบนี้ ยอดที่ 1 ตรงนี้เป็นยอดของสามเหลี่ยมยอดที่ 2 เพราะฉะนั้นยอดของสามเหลี่ยม 2 ยอดเนี้ยเราสามารถที่จะใช้การเป็นแนวต้านได้ เราก็จะตีแนวต้านแบบนี้ เราก็จะได้ยอดของแนวต้านแล้วก็ได้แนวของแนวรับที่มีแรงซื้อแล้วก็มีแรงขาย เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นสามเหลี่ยม หัวคว่ำแบบนี้เป็นยอดของสามเหลี่ยมเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดกลับตัวของซิกแซกแสดงว่ามีแรงซื้อรออยู่ เมื่อเราตีแนวรับแล้ว เราก็จะได้แนวรับแบบนี้ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เราจะเข้าออเดอร์ที่แนวรับแนวนี้ได้ จากนั้นพวกเราลองมาดูที่ยอดของสามเหลี่ยม แบบนี้ 2 ยอด ถ้าเราตีแนวเราก็จะได้แนวต้านแบบนี้ เพราะฉะนั้นที่แนวต้านแนวนี้ก็มีแรงขายมีโอกาสที่จะเข้าออเดอร์ซื้อลงได้ เดี๋ยวเราลองไปดูรูปแบบของการเข้าออเดอร์กันหน่อยดีกว่าว่าเราจะเข้าออเดอร์กันยังไงนะครับสำหรับวิธีการเข้าออเดอร์ของซิกแซกก็จะเป็นรูปแบบของการสวนเทรนด์ให้พวกเราดูแบบนี้นะครับ ให้เราดูยอดของซิกแซกแบบนี้แสดงถึงการกลับตัว 1 ยอด จากนั้นยอดที่ 2 ก็แสดงถึงการกลับตัวอีก 1 ยอด เมื่อเราได้ยอด 2 ยอดแบบนี้แล้ว เราก็ทำการตีแนวต้านแบบนี้ เมื่อเราได้แนวต้านแบบนี้แล้ว ให้เราสังเกตชุดแท่งเทียนที่วิ่งขึ้นมาหาแนวต้าน เมื่อชุดแท่งเทียนวิ่งขึ้นมาหาแนวต้าน เราก็มีโอกาสที่จะกดลงที่แนวต้านแนวนี้ เพื่อหวังว่าแท่งเทียนจะวิ่งลงมาหาแนวรับแบบนี้ ในรูปแบบแบบนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการสวนเทรนที่แนวต้าน มีซิกแซกยืนยันแนวต้าน อีกหนึ่งรูปแบบที่ใช้สำหรับการสวนเทรนก็คือสวนเทรนที่แนวรับ ให้เราสังเกตแบบเดียวกันเลย ให้พวกเราดูแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำที่ส่งกราฟขึ้นแสดงว่ามีแนวรับ ตรงนี้เป็นอีกสามเหลี่ยมอีกหนึ่งยอด แสดงว่า 2 ยอดนี้มีแรงซื้อสามารถที่จะทำการซื้อขึ้นได้ เมื่อเราตีแนวรับแบบนี้แล้ว เราจะได้แนวรับที่ซิกแซกแบบนี้ จากนั้นเมื่อชุดแท่งเทียนวิ่งลงมาหาแนวรับ เราก็มีโอกาสที่จะซื้อขึ้น เพื่อหวังว่าเขาจะวิ่งขึ้นแบบนี้ ลักษณะแท่งเทียนแบบนี้ ลักษณะแนวแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะซื้อขึ้นที่แนวรับได้ ด้วยการยืนยันของซิกแซกแล้วก็ยืนยันที่แนวรับ เดี๋ยวพวกเราลองไปดูออเดอร์จริงกันว่าใช้งานกันยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวกลมเทรดเดอร์นะฮะ วันนี้เรามาเทรดกันด้วยเทคนิคซิกแซกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หาแนวรับแนวต้านโดยการใช้ซิกแซกอ้างอิงนะครับ ตรงนี้มีสามเหลี่ยมกลับหัวนะ ยอดของสามเหลี่ยมกลับหัวอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับนะฮะ มียอดมาทดสอบถึง2ยอดนะ ผมว่าแนวรับแนวนี้ยังพอใช้การได้นะฮะ ส่วนชุดนี้ ไม่มี โอเค ผมว่า EU น่าสนนะ EU ก็เป็นสามเหลี่ยมกลับหัวนะครับ เป็นยอดของสามเหลี่ยมกลับหัวอยู่ตรงนี้ เป็นแนวรับนะ แสดงว่ายังมีแรงซื้ออยู่นะฮะแท่งเทียนก็เล่นด้วยสวยนะ มีโอกาสเข้าออเดอร์นะครับ สำหรับออเดอร์นี้ ส่วนชุดข้างบน ตรงนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมนะ เป็นยอดของสามเหลี่ยมนะครับ หาจังหวะดู มี reject ไหมฮะ โอเค ผมว่าผมได้ราคาดีนะครับ ที่ แนวรับแนวนี้ ซิกแซกยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสามเหลี่ยมกลับหัวนะ เป็นยอดของสามเหลี่ยมกลับหัว ยืนยันแนวรับแนวนี้ว่ามีแรงซื้อนะครับ แล้วก็ชุดแท่งเทียนเนี่ย ก็วิ่งลงมาหาแนวนี้แล้วมีจังหวะ reject ผมถือว่าผมกดได้ราคาดีนะ ออเดอร์นี้ที่ปลายไส้พอดี นะครับ น่าจะชนะนะ โอเค แบบนี้น่าจะสวยๆนะฮะ ชนะไปนะครับสำหรับออเดอร์นี้เรามองซิกแซกโซนนี้นะ เป็นโซนที่ 1 โซนนี้เป็นโซนที่ 2 แสดงว่าตรงแนวเนี้ยซิกแซกบอกให้เราว่าเป็นแนวรับที่มีแรงซื้อ จังหวะที่ชุดแท่งเทียนวิ่งกลับลงมามีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแล้วลงมายืนยันแนวรับอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นแท่งออเดอร์ลงมา reject ที่ปลายไส้ก็กดขึ้นเพื่อหวังว่าราคาจะวิ่งขึ้นไปแบบนี้ ออเดอร์นี้ยืนยันด้วยซิกแซกที่แนวรับสวนเทรนชนะไปนะครับ ออเดอร์แรกชนะไปนะซิกแซกยืนยันแนวรับสวยๆนะครับ หายอดของสามเหลี่ยมให้เจอนะ ตรงนี้ยังห่างจากสามเหลี่ยมอยู่นะครับ ชุดนี้ก็ยังห่างจากสามเหลี่ยมอยู่นะอาจจะต้องปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะฮะ ยังเป็นกรอบ sideway อยู่นะครับแต่แท่งเทียนเนี่ย ยังไม่เล่นกับแนวนะ ตอนนี้เราได้แนวรับแนวต้านที่ซิกแซกยืนยันเรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้น ชุดนี้แท่งเทียนลงมาหาแนวรับที่มีซิกแซกยืนยันแนวข้างล่างอีกหนึ่งแนวคือแนวนี้นะครับ ต้องรอแท่งนี้จบบนแนวนะ ถึงจะมีโอกาสที่จะเข้าออเดอร์ จบแบบนี้ปล่อยนะครับ ตรงนี้ก็มีจังหวะที่ซิกแซกยืนยันแนวต้านนะ ยอดของซิกแซกกลับตัวละ ส่วนคู่อื่นต้องปล่อยไปก่อนนะครับ ชุดนี้ลงมา ซิกแซกแนวนี้นะ แต่แท่งเทียนไม่เล่นด้วยนะครับ เราต้องหาจังหวะที่แท่งเทียนเนี่ยเล่นกับแนวรับแนวต้านที่มีซิกแซกยืนยันนะ โซนนี้มีซิกแซกยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมว่ามีโอกาสนะ เป็นกรอบ sideway ชุดนี้สวยนะ ซิกแซกยืนยันแนวรับนะครับ แต่แท่งเทียนเนี่ยหลุดแนวรับลงมาละ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเข้าออเดอร์ได้ ถ้าแท่งเทียนนี้จบ ใต้แนวจบใต้แนวไหม ถ้าจบใต้แนวมีโอกาสลงต่อนะ อาจจะต้องรอราคาดีนิดนึง ราคาปลายไส้นะครับ ถ้าราคาไม่ถึงปล่อยผ่านนะ กลับตัวลงมาละ ไม่น่าจะถึงนะครับ ชุดนี้ก็ไม่ แนวค่อนข้างสวยนะ แต่แท่งเทียนยังไม่เล่นกับแนวก็ต้องปล่อยผ่าน ตอนนี้มองดูแล้วเราตีแนวที่ซิกแซกไว้หมดละนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ขึ้นมาเก็บซิกแซกตรงนี้นะฮะ แล้วก็ขึ้นมาเก็บแนวรับนะ ตรงแนวรับมีเส้นกริดนะครับ ถือว่าสวยงามนะ โอเค โซนนี้ก็ซิกแซกยืนยันแนวรับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แท่งเทียนเล่นกับแนวรับนะ ผมว่ามีโอกาสนะครับ ตรงนี้มีเส้นกริดนะ ถ้าแท่งนี้ลงมาที่ปลายไส้อะมีโอกาสเข้าออเดอร์นะครับ ยังพอมีพื้นที่ให้วิ่งถึงซิกแซกด้านบนนะ ชุดนี้วิ่งขึ้นมาถึงซิกแซกแนวนี้นะครับ เช็คไหมมีจังหวะ reject นะ ตัดสินใจช้าไปหน่อยนะครับ แต่มีซิกแซกยืนยันแนวต้านสวยๆนะครับ โอเค มีลุ้นนะฮะ ตัดสินใจช้าไปหน่อย ได้ราคาไม่ดีนะ แต่ด้วยแนวต้านแล้วก็ด้วยซิกแซกยืนยันแนวว่าตรงแนวต้านเนี้ย มีแรงขาย ออเดอร์นี้ก็ โอเค ชนะไปนะฮะสำหรับออเดอร์นี้ผมมองแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นยอดของซิกแซกกลับหัว แล้วก็ที่แนวต้านก็มีซิกแซกอยู่ตรงนี้ 1 ยอด แล้วก็ซิกแซกตรงนี้ 1 ยอด จากนั้นมุมมองของแนวต้านผมมองแบบนี้ ที่แนวต้านมีทั้งแรงขาย ที่ซิกแซกยืนยัน แล้วก็มีทั้งเส้น grid ที่ยืนยันแนวต้านอีกครั้งหนึ่ง เมื่อแท่งออเดอร์วิ่งขึ้นมา reject ที่เส้น grid ก็กดลงเพื่อหวังว่าเขาจะวิ่งลงหาแนวรับแบบนี้ เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้สวนเทรนที่แนวต้านมีซิกแซกยืนยันแนวต้าน มีเส้น grid ยืนยันแนวต้านก็ชนะไปนะครับ สรุปผลการเทรดสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็ชนะ 2 ไม้ติดนะ เก็บกำไรไปทั้งสิ้นเกือบๆ 9,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าจบงานตามเป้าตามวินัยพักผ่อนได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการใช้งาน indicator ที่ชื่อว่า Zigzag เพราะฉะนั้น Zigzag ก็ใช้เป็น indicator ที่คัดกรองแนวรับแนวต้านให้เราได้อีกระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจใน indicator แล้ว เราต้องเข้าใจแนวรับแนวต้านด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นมือใหม่ลองฝึกฝนใช้งานเทคนิคนี้กันดูนะครับ หวังว่าการเทรดของพวกเราจะดีขึ้นดีขึ้นนะครับ แต่เราต้องฝึกฝนเยอะๆนะ ใช้ demo ฝึกฝนกันไปก่อนสำหรับใครที่ยังไม่แม่นหรือใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับตัวกลมเทรดเดอร์ด้วยละกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆถ้ายังไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถที่จะลงทะเบียนเปิดบัญชีเทรดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆมีคำถามมีข้อสงสัยส่งคำถามกันเข้ามา หรือจะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันก็ได้ หวังว่าคลิปแบบนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม สวัสดีครับ